สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรกรอบ sideway up รอการ breakout และรอความชัดเจนของทิศทาง นักลงทุนลงซื้อขึ้นขาย เก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้น เน้นเล่นสั้นๆ ปรับพอร์ตให้สมดุล รอความชัดเจนของทิศทาง สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,713 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,745 เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนตัวกรอบแคบเมื่อวานในช่วงวันหยุดสหรัฐ โดยราคายังเปิดแถว 1,728 เหรียญ และเช้านี้ราคาดีดกลับมาที่บริเวณ 1,730 ขออภัยค่ะ 1,732 เหรียญ ท่ามกลางความไม่แน่นอนของการฟื้นตัวของสภาวะเศรษฐกิจที่เผชิญกับไวรัสโคโรนาของหลาย ๆ ประเทศ และในภาพหลักจะเห็นได้ถึงตลาดดอลลาร์ที่ค่อนข้างทรงตัว โดยดัชนีดอลลาร์ยังอยู่แถว 99.71 จุด ทางด้าน SPDR ถือครองทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 1,116 ตันโดยประมาณ สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญเมื่อวานนี้ไม่มี แต่วันนี้จะมีข้อมูล New Home Sales ของสหรัฐที่คาดว่าจะออกมาแย่ลง ขณะที่ CB Consumer Confidence ที่คาดว่าจะออกมาทรงตัวหรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ขณะที่องค์ประกอบโดยทั่วไปจะเห็นได้ว่าความขัดแย้งของกฎหมายด้านความมั่นคงของจีน ที่จะทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นระหว่างสหรัฐและจีน ยังคงไม่ชัดเจนว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ขณะที่ปริมาณการซื้อขายทองคำเมื่อวานนี้ค่อนข้างเบาบาง และกลับมาพบกับบุญครองพรใน Report ในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ